สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ หายหน้าหายตากันไปนานเลย ก็สังเกตจากที่อากาศช่วงนี้ หลายๆบ้านอาจจะ สี่สิบ องศา สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ใดๆก็แล้วแต่ นะคะ ดู ดูจากผลงานตรงนี้เลยแต่ไม่เป็นไรชินแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะมา unbox นี่ได้กล่องมาแล้วจาก Japan Japan เลยนะจ๊ะ อืม ยังไงดีอุ๊ยทำไมมันเป็น เป็นรอย สังเกตรอยบุบนะคะ ก็มีบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง ถึงมากแม้เขาจะเขียนว่าระวังแตกแต่ก็ยังโยนอยู่ดีนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน จริงๆก็เตรียมใจไว้นะ สองจุดเจ็ด กิโลกรัมนะคะ กล่องนี้ พิมพ์แทบไม่อยากทำอะไรเลยจริงๆนะอากาศแบบนี้ บ่นไปงั้นแหละค่ะยังไงก็ชีวิตก็ต้องเดินต่อไป โอเค เปิดออกมา วันนี้มีอะไรแถมมาบ้างดีกว่าจังกันนี้ ก็จะเป็นของร้านละมั้งอันนี้ เดาเล่นๆสิ คืออะไร เราไม่ถูกสิ ถูกเลย อ่ะ อยากเห็นใครก่อน พูดเหมือน พูดเหมือนจะตอบพี่ได้ ซึ่ง เอาตัวกองกลางก่อนเลยกัน โอเปไนนั่นเอง นี่ หน้าตาน้องโอเปไนนะคะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตแกะนิดนึง อ่าคุกเข่าจริงด้วย เห็นไหม ก็ซื้อคุกเข่ามาเห็นเนาะ จะไปเป็นนั่งพับเพียบมันก็คงไม่ใช่ ขออนุญาตเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะขี้เกียจมาไล่เก็บทีหลังเดี๋ยวคลิปอาจจะตัดบ้างไม่ตัดบ้างก็แล้วแต่นะ จะรีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะคะ มีใครสนใจไหม โอ้พนาย น่ารักเวอร์ นี่หน้าตู้เลยแล้วกัน จริงๆจะเอาข้างบนมาเตรียมอะแต่ว่าเอาหมูปลาวางไปแล้วก็เลย ไม่เป็นไรช่างมัน ต่อไปนะคะเป็นชิโนบุเนาะ เราจะใช้ชีวิตเป็นไปยังไง นี่นะคะชิโนบุ ขอดู detail ก่อนนะ หน้าน้องดูจอมากเลยปกติชิโนบุยิ้มแบบนี้เหรอ เซก้านะคะ ก็ ก็ถือว่าโอเค ก่อนไหม เออ โอเค โอเคเชด ไปนั่งไหนดีอะ นั่งในใจเธอแล้วกัน ต่อไปนะคะ เป็นกิวนะ กิวมีการซีลกล่องมาด้วยดูหน้าสิ หน้าโคตรตึงอะกิวอะ มันจะยิ้มเมื่อไหร่ถามหน่อย มันจะยิ้มเมื่อไหร่ถามหน่อย อืม โอ้ยกิวตัวใหญ่กว่าหรอ ใหญ่กว่าโอบาไนเหรอ ต่อไป จริงๆอ่ะ อยากเก็บไว้มันเป็นโซนอย่างมิดก็มิดไปเลยใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพวก นั่งคุกเข่าเนี่ย คิดว่า จะต้องเก็บเป็นเซตหรือว่าเป็นชุด ตัวละครของมันดีนะ คิดไม่ออก เดี๋ยวลอง ทุกคนอาจจะเห็นนะ เวลาดูในไลฟ์พี่ก็อาจจะย้ายตำแหน่ง ไม่ ไม่แน่นอนแล้วแต่วันของพี่นะว่าว่าพี่จะขยันเมื่อไหร่อะไรเงี้ย แต่ช่วงช่วงสงกรานต์พี่ว่างนะ อาจจะ มีคอสเพย์ดีกว่า คอสเพย์ดีไหมวะ เออ มาคอสละกันช่วงสงกรานต์ เดี๋ยวรอดูร้านก่อนว่าเขาจะยังไง เรื่องอะไรนะ ชื่อเรื่องอะไรฟรีเลนใช่ปะที่กำลังไอ้นี่อยู่ตอนนี้ หน้าโคตรโหดเลยซานิมิ วิเล็บเจลด้วย เล็บสุขภาพดีมากเวอร์ นี่นะคะ ซานิมิ เล็บจริงๆ มีสีสีทาเล็บ เห็นไหม ติดไหมวะ เอาเป็นว่ากล้องมันไม่โฟกัส ต่อไป ไม่เอา นางเอกของเราช่วงนี้คือมิสลินะคะ ก็ ตอนแรกก็ไม่เมนเท่าไหร่เก็บไปเก็บมาก็มิสลิเต็มตู้เลยก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากสาเหตุอะไรนะ แต่ว่า โอเคกันอยู่เยอะๆแล้วก็น่ารักดีนะทุกคน ถ้าอยากเห็นพรีวิวทั้งตู้เลยเดี๋ยวพี่ ถ่ายให้ก็ได้ ส่วนมากถ้าสมมติว่าไม่ได้ดูไลฟ์นะคะ ก็จะเห็นแค่ผ่านๆใช่ไหมอาจจะไม่ได้เห็นทุกตัวอะไรเงี้ย อืม ถ้าพี่ขยันพี่จะทำให้ ตอนนั้นพี่ไปประมูลมา สี่ร้อยกว่าบาทเลยนะ น่ารักโคตร น่ารักอ่ะ รายละเอียดโอ้ย อยากให้เห็นรายละเอียดชัดๆจังเลย ว่าส่วนทรงองค์เอวเขาเป็นแบบ รู้แค่ว่า มิซึรีนี่มันนั่งริมๆแล้วมันแบบโอ๊ยปลื้มทุกคนเลยน่ารักจุงอะไรอย่างงี้ไหม พูดไม่ได้เดี๋ยวนี้ใหญ่กว่าผ้าคลุม ลุงโดนัทของเรา รักแรก อืมหัวเมงอาจจะกว้างไปนิดนึง หรือเปล่า อาจจะเป็นหัวเมงกว้างอะทำไมชุดสีซีดกว่าคนอื่นเพราะว่า แบบไม่ใช่สีซีดสีสีต่างจากคนอื่นเพราะว่าเป็นไฟนะคะอาจจะร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ย หน้าอาจจะแบบอืมนิดนึง ต่อไปนะคะตัวนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ราคาโหดมากๆเลยคือน้องมุยของเรานั่นเองอะไรนะโตกิโทเหรอ มุยจิโร่นะจ๊ะ มาแบบนี้เลย แก้มอ้วนนะเนี่ย มุย อืม ก็สมเหตุสมผลนะคะมุย มีข้างหลัง มีตำหนิ แต่ก็โอเค รับได้ เกียวเมนะคะกล่องหนักมากทุกคน หนักมากๆ จริงจังเลย เกียวเมเป็นฟิกเกอร์ที่ ใหญ่จริงใหญ่จังใหญ่แบบ ทุกตัวเลยนะ สังเกตมาหลายตัวแล้วจากที่อยู่ใน ในเก็บเองแล้วก็ในร้านนะคะก็จะคือใหญ่มาก หนักหนักจริงตัวที่อยู่ในตู้ทางด้านหลังนั้นก็คือหนักมากหนักมากเลย ชุดตัวใหญ่ ใหญ่มาก เที่ยวมาให้ ชุดใหญ่ยิ่ง ชีวิตเศร้า ชีวิตเศร้าสร้อยมากพันเกียว ตัวใหญ่ มันใหญ่พอเสื้ออะไรทุกคน อยู่ข้างหลังเลย ผักจริงๆเนาะ ตัวใหญ่สุด ต่อไปนะคะสามีคนปัจจุบัน <laughs> วสันเออ ดูสิดู Oh, what is that? Oh, it's okay. แต่ว่าก็โอเคแหละ มันมาจากญี่ปุ่นนะเนาะ นี่นะคะ ตัวอุซุย ก็ จากการขนส่งแหละ ก็ต้องเข้าใจนิดนึงน้องมาจาก ญี่ปุ่นเนาะเออทำไมดูเหมือนแมวอ้อนเลยอ่ะ ตัวขาวป๊อดเลยนะ เออ รับได้ไหม รับได้ค่ะเดี๋ยวหยอดกาวเอาไม่เป็นไร ก็ สั้นๆนะคะวันนี้รีวิววันนี้ โอ้
But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?